สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ สำหรับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยต้องจัดว่าเป็นเดือนที่ดวงเฮงมากๆสำหรับคนราศีเมษนะคะ มันจะมีหลายอย่างเลยที่ขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีความก้าวหน้าโดดเด่นมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการงานแล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะมีความสะพัดมีความคล่องตัวค่อนข้างมากนะคะ แต่บางจังหวะเนี่ยก็ต้องตั้งรับให้ดีๆด้วยเหมือนกัน เพราะมันจะมีลักษณะเหมือนคล้ายๆกับเป็นพายุที่หมุนเข้ามาหาเรา ถ้าตั้งสติไม่ดีตั้งหลักไม่ดีเนี่ยอาจจะรับมือกับพายุรอบนี้ไม่ทันก็ได้นะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย จะมีดาวใหญ่หลายดวงเลยเข้ามาส่งผลในเรื่องของการงานการเงิน มีทั้งดาวพฤหัสที่ได้รับตำแหน่งมหาอุดยังคงอยู่ในภพพันธุของคุณจนถึงสิ้นปีนี้นะคะ แล้วก็มีดาวเกษตรถึง3ดวงได้แก่ดาวศุกร์ ดาวอังคารแล้วก็ราหูมาส่งผลดีในเรื่องของการงานแล้วก็ในเรื่องของการเงิน ดาวทั้ง4ดวงนี้จะมาส่งเสริมในเรื่องของการที่จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือเข้ามาให้การสนับสนุน เข้ามาส่งเสริมให้ความร่วมไม้ร่วมมือในเรื่องของการงานเป็นอย่างดีเลยนะคะเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่เขาจะเปิดโอกาสให้แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีพันธมิตรมีหุ้นส่วนลูกค้าคู่ค้ามีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาให้ความร่วมไม้ร่วมมือเข้ามาเป็นแนวร่วมเดียวกันเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนซึ่งกันและกันมันก็จะทำให้เรื่องของการงานการเงินต่างๆเนี่ยมีทิศทางที่ก้าวหน้ามีทิศทางที่โดดเด่นมากขึ้นมีโอกาสได้ลาภลอยในเรื่องของการงานมีโอกาสได้ลาภลอยในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะแต่ลาภลอยในเรื่องของการเงินเนี่ยไม่ใช่เป็นลาภลอยเปล่าๆนะคะ มันจะเป็นลาภลอยจากการที่คุณไปทำอะไรสักอย่างให้ผู้ใหญ่เจ้านายหรือให้คนอื่นเขาแล้วเขาตอบแทนคุณมามากกว่าที่มันควรจะเป็นมีโบนัสแถมท้ายตามมาอีกทอดนึงก็มีเกณฑ์จะเป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนอกจากจะมีดาวใหญ่หลายดวงมาส่งผลให้การงานการเงินมันมีเกณฑ์ก้าวหน้ามีเกณฑ์ที่จะสะพัดมากมีเกณฑ์ที่พุ่งแรงมากแล้วก็ยังมีดาวคู่ธาตุเป็นดาวคู่อสีติธาตุที่มากุมกันอยู่ในภพปัตตนิเล็งกับลัคนาของคุณด้วยนะคะก็คือดาวพุธกับดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวคู่อสีติธาตุเป็นดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนเกษตรของดาวศุกร์ที่เป็นราศีธาตุลมก็จะยิ่งส่งเสริมกันมากเลยนะคะมันจะทำให้เรื่องของการงานการเงินเรื่องของการติดต่อค้าขายการเจรจาการพูดคุยการทำธุรกิจมีผลสำเร็จที่ดีมาก เป็นเดือนที่เรื่องของการสื่อสารเนี่ยมีโอกาสที่จะสำเร็จเป็นอย่างดี เพียงแต่ในเรื่องของการพูดคุยเจรจาในเรื่องของการสื่อสารข้อมูลข่าวสารต่างๆ ก็ต้องให้ความใส่ใจระมัดระวังนิดนึง เพราะว่ามันเป็นเดือนที่หลายๆอย่างเลย จังหวะมันจะค่อนข้างเร็วนะคะ วินาทีหนึ่งเป็นแบบนึง พูดไปแล้วรับปากไปแล้ว อีกวินาทีหนึ่งสถานการณ์เปลี่ยน กลายเป็นว่าที่รับปากไปเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์แล้ว มันก็มีโอกาสจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกจะมีพระอาทิตย์มากุมกับดาวพุธและดาวศุกร์ในภพปัตตนิด้วยนะคะ มันก็จะส่งเสริมในเรื่องของการที่จะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้ความช่วยเหลือสนับสนุน มีโชคมีลาภในเรื่องของธุรกิจการงานการค้าการขาย การงานที่ไปติดต่อพูดคุยเอาไว้ แล้วอาจจะยังไม่สามารถเริ่มต้นได้ช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย เรียกว่าพอตั้งหลักได้แล้วคราวนี้วิ่งฉิวไปฉลุยเลยนะคะ เรียกว่าเผลอๆจะต้องคอยเหยียบเบรกกันสักนิดหนึ่งด้วย เพราะว่าความเร็วมันอาจจะเร็วเกินไป ตั้งตัวไม่ทันก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่มีเกณฑ์ของการที่ มันจะมีทั้งโชคที่เข้ามาด้วยนะคะ ก็คือเรื่องของดาวเกตจะเข้าไปอยู่ในลัคนาของคุณตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะซึ่งดาวเกตเวลาที่เขาไปอยู่ที่จุดไหน เขาจะไปส่งเสริมไปเสริมพลังในจุดนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านดี หรือในด้านที่มันอาจจะต้องใส่ใจต้องดูแลเพิ่มเติมมากขึ้น รอบนี้โคจรมาทับลัคนาในจังหวะเดียวกับที่มีพระอาทิตย์ ดาวพุธและดาวศุกร์อยู่ในภพปัตตนิ ดาวเกตมาเล็งกับพระอาทิตย์ ดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยมันจะส่งเสริมมากในเรื่องของการงานจะมีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของการงานการค้าธุรกิจการเจรจาต่อรองต่างๆ ผู้ใหญ่เจ้านายให้การสนับสนุนดีมาก ซึ่งในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยถ้าคุณมีการงานมีอะไรที่อยากจะ ให้เจ้านายหรือผู้ใหญ่อนุมัติจะมีเกณฑ์ดีมากนะคะ จะได้รับคำตอบรับได้รับคำอนุมัติมาง่ายกว่าปกติ คุยกันง่ายกว่าปกติ ช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นเดือนที่การงานมันจะค่อนข้างมีความลื่นไหลมาก ในเรื่องของการพูดคุยเจรจาต่อรองก็เหมือนกัน มันมีเกณฑ์ที่จะ คุยกันแล้วจบง่าย จบไว จบเร็ว และจบด้วยผลสำเร็จ หรือจบด้วยข้อต่อรอง ข้อเสนอที่มันเกินกว่าที่คุณตั้งเอาไว้ในทีแรกด้วยนะคะ เรียกว่าดาวเกตมารอบนี้นี่ก็มาเสริมความเฮงในเรื่องของการงานการเงินให้กับคุณเลยนะคะ แล้วก็มาเสริมในเรื่องของ คำพูดคำจามาเสริมในเรื่องของการเจรจาต่อรอง เรียกว่าเป็นเดือนที่มีเกณฑ์ของการพูดจาเป็นเงินเป็นทองอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าต้องไม่ลืมว่าดาวพุธเป็นเรื่องของการพูดคุย เป็นเรื่องของคำพูด ส่วนดาวศุกร์เป็นเรื่องของการเงิน แล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินของคุณจริงๆเลยด้วยนะคะ รอบนี้โคจรมารับตำแหน่งเกษตราธิบดี เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีผลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินธุรกิจการงานการค้าการขาย การทำสัญญาทำข้อตกลง เรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ดี มีเกณฑ์ที่จะได้รับข้อตกลงที่ดีกลับมานะคะ เป็นช่วงที่การงานต่างๆเนี่ยมันจะมีความคล่องตัวค่อนข้างมากนะคะ ไปพูดคุยเจรจาต่อรองในเรื่องอะไร ก็มักจะได้รับคำตอบรับที่มันเป็นที่น่าพอใจกลับมา และโดยมากจะได้มาเกินกว่าที่คิดเอาไว้ด้วยนะคะ เพียงแต่ดาวเกตเนี่ยเข้ามาเสริมพลัง เขาจะมาขยายพลังด้วย ดังนั้นในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของการเจรจาต่อรอง ในเรื่องของไอเดียต่างๆที่มีในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ก็ขอให้ยั้งไว้นิดนึงนะคะ ให้มันอยู่บนความที่ว่าสามารถทำได้จริงในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก่อน อย่าเพิ่งทำอะไรที่มันเป็นการวาดวิมานในอากาศจนเกินไป อย่าเพิ่งทำอะไรที่มันเวอร์วังอลังการจนเกินไป เพราะว่าดาวพุธเดินวิปริตอยู่นะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกเขาจะเดินถอยหลังอยู่ มันจะทำให้เรื่องของการพูดคุยต่างๆ เวลาคุยอะไรเนี่ยรีบทำรีบจบ รีบเสนอเงื่อนไข รีบตกลงในเรื่องของเงื่อนไขของการเจรจาต่อรองต่างๆ ให้มันสำเร็จ แล้วก็เซ็นสัญญามีเอกสารหลักฐานรองรับกันให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่คุยกันจบ จะมีเกณฑ์ดี เพราะว่าเวลาที่ดาวพุธเขาเดินผิดปกติเนี่ย มันจะมีเกณฑ์ของการที่พูดอย่างแล้วทำอีกอย่าง หรือไม่ก็พูดอย่างแล้วไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการเจรจาต่อรอง ในเรื่องของการงานต่างๆ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ก็เน้นเรื่องของความเร็วไว้ก่อน แล้วก็เน้นเรื่องของความแน่นอนเอาไว้ก่อนนะคะ ท่านใดที่ทำธุรกิจเงินสดได้ทำไปเลยจะมีเกณฑ์ดีมาก ท่านใดที่ธุรกิจการงาน มันไม่ใช่เงินสดซะทีเดียว รับมาจำได้ก็เก็บมาจำมาก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ อย่าไปใจดีเกินความจำเป็น เพราะว่าในช่วงเดือนตุลาคม ถ้าใจดีเกินความจำเป็น ก็มีโอกาสที่จะเกิดความเดือดร้อนเสียหายในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินตามมาได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของข้อตกลงในเรื่องของคำสัญญาต่างๆ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ก็อย่าตกปากรับคำอะไรกับใครรวดเร็วเกินไปนักนะคะ เช็คให้ชัวร์ก่อนว่าทำได้แน่นอน ทำได้จริง แล้วค่อยพูดออกไปจะได้ไม่เสียเครดิตทีหลังนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน ช่วงครึ่งเดือนหลัง หลังจากที่พระอาทิตย์โคจรไปกุมกับดาวอังคารในภพมรณะแล้ว อาจจะเกิดอาการเสียเงินเพื่อรักษาเครดิตตามมาก็ได้เช่นกันนะคะ มันอาจจะเกิดอาการต้องลงทุนต้องทำในสิ่งที่พูดออกไปเพื่อรักษาเครดิต หน้าตาชื่อเสียงที่สั่งสมมา มันก็มีเกณฑ์แบบนั้นอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวอังคารเนี่ยไปโคจรรับตำแหน่งเกษตราธิบดี อยู่ในภพมรณะ เล็งกับดาวมฤตยูที่อยู่ในภพการเงินของคุณตลอดทั้งเดือนนะคะ ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของคุณเข้ามาอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ยเขาก็จะมาให้ทั้งโชคแล้วก็มีส่วนที่คุณจะต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าเขาเล็งกับดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวของความเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วดาวคู่นี้เวลามาเจอกันบทจะโหดก็โหดนะคะบทจะดีก็ดีใจหายนะคะเรื่องของการงานการเงินก็มีโอกาสที่จะรับทรัพย์ทำกำไรอย่างคล่องตัวนะคะเพียงแต่เรื่องของการเงินเนี่ยเน้นเป็นโครงการระยะสั้นไว้ก่อนหรือเป็นอะไรที่ทำเร็วจบเร็วคุยกันแล้วมีบทสรุปที่ชัดเจนแน่นอนรวมถึงมีเงื่อนไขข้อตกลงที่มันมีความชัดเจนในเรื่องของการเงินในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันจะมีลักษณะของการแบ่งปันในเรื่องของรายได้ในเรื่องของผลประโยชน์อยู่นะคะการงานต่างๆเนี่ยมันก็จะไหลมันก็จะมีความคล่องตัวมากขึ้นเป็นเดือนที่การเงินเนี่ยค่อนข้างจะมีความสะพัดแรงมากสูงมากนะคะเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยเขาไม่ได้ถึงกับแค่ดาวอังคารดวงเดียว เขาถึงกับพระอาทิตย์ดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์ที่อยู่ในภพปัตตนิของคุณด้วยเพราะว่าเป็นเรือนของดาวศุกร์ด้วยกันนะคะดาวหลายดวงส่งผลถึงกันได้ขนาดนี้ผลของการงานการเงินในช่วงเดือนพฤศจิกายนมันก็เลยค่อนข้างที่จะมีความรวดเร็วว่องไวมากแล้วก็จะต้องใส่ใจรอบคอบในเรื่องของงานเอกสารในเรื่องของการรับเงินให้มันมากๆด้วยนะคะรวมถึงในเรื่องของข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์รอบด้านด้วยเพราะว่าเป็นช่วงที่เรื่องของสถานการณ์ต่างๆรวมถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆมันยังมีความผันผวนค่อนข้างมากอยู่นะคะแล้วก็ในเรื่องของภาพรวมของเศรษฐกิจภาพรวมใหญ่ ของตลาด มันก็ยังมีความผันผวนค่อนข้างมากอยู่นะคะดังนั้นก็ดูตรงจุดนี้กันไว้มากๆเพราะว่ามันเป็นจุดที่คุณสามารถจะทำกำไรได้นะคะ จับจุดได้ก็ทำกำไรได้จากสภาวะการของความผันผวนของตลาดแต่บางท่านที่จับจุดไม่ได้ก็เซฟตัวเองให้มากไว้ก่อนนะคะมันก็จะมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการเงิน ท่านใดที่เน้นในเรื่องของการลงทุนเน้นในเรื่องของการเก็งกำไรช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยขอให้ดูตลาดไว้ให้ดีๆนะคะมันเป็นช่วงที่ตลาดค่อนข้างจะมีความผันผวนถ้าเดือนตุลาว่าผันผวนแล้วเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดอะไรที่สร้างแรงกระทบในเรื่องของการลงทุนได้นะคะดังนั้นก็ระวังไว้หน่อยมันมีจังหวะมันมีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยเก็บกำไรออกมาได้แต่ก็ยังเป็นลักษณะของการที่เก็บกำไรแล้วก็ยังต้องไปลงที่อื่นต่อนะคะเพราะว่ายังต้องลงทุนกันอย่างต่อเนื่องต่อไป แต่ก็จะมีจังหวะเหมาะๆให้คุณเก็บกำไร ให้คุณได้ทำกำไรเป็นกอบเป็นกำในช่วงเดือนพฤศจิกายนด้วย แล้วก็ขอให้ดูสถานการณ์ให้ดีนะคะ อย่าตื่นข่าว เพราะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายน มีโอกาสที่จะเกิดข่าวลือข่าวลวงอะไรที่มันเป็นกระแสขึ้นมาได้นะคะ แล้วมันอาจจะมากระทบกับการตัดสินใจของคุณก็ได้ จากการที่มีดาวพุธและดาวเกตเล็งกันอยู่ในภพปัตตนิกับลัคนานะคะ ซึ่งดาวพุธกำลังอยู่ในช่วงที่เดินวิปริตอยู่ โอกาสที่มันจะเกิดข่าวลืออะไรที่มันทำให้เราตื่นตกใจ หรือโอกาสที่จะเกิดข่าวลืออะไรที่มันชวนเชื่อทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด หรือไปเชื่อในสิ่งที่มันไม่ใช่ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นอยู่ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเกณฑ์ของการเงินมีโอกาสที่โดดเด่นมากในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรนะคะ รวมถึงในเรื่องของการงานก็มีโอกาสที่จะ ได้มีลาภลอยในเรื่องของการงาน จะมีพันธมิตร มีหุ้นส่วนลูกค้าคู่ค้า มีผู้ใหญ่เจ้านาย ส่งเสริมมากในเรื่องของการงาน แนะนำการงานเสนอการงานดีๆให้ มอบหมายการงานที่คุณทำแล้วมันจะสร้างโอกาสดีๆ สร้างความก้าวหน้าให้ หรือบางท่านที่ทำธุรกิจก็มีโอกาสที่จะได้ลูกค้าคู่ค้าที่เป็นรายใหญ่หรือได้ออเดอร์ล็อตใหญ่เข้ามา หรือบางท่านก็จะมีเกณฑ์ของการที่ได้พันธมิตร ได้คนที่จะมาเป็น backup เบอร์ใหญ่ให้ มันก็จะมีเกณฑ์แบบนั้นอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ในเรื่องของการดำเนินงาน ในเรื่องของการทำงานต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของการเงิน อันนี้ให้ save ตัวเองให้มากๆไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่จะมีหลายอย่างเลยที่ มัน ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนเร็วในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ แต่มันจะเป็นทิศทางที่ชัดเจน ต่างจากในช่วงเดือนตุลาคมที่มันอาจจะยังดูแล้วลังเลขอดูท่าทีไปก่อนนะคะ แต่ในช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยมันจะมีลักษณะที่เคลื่อนไหวไปข้างหน้าอย่างชัดเจน แต่ความชัดเจนเนี่ยมันก็ยังมีลักษณะของพายุหมุน มีลักษณะของการที่มีความผันผวนมากเข้ามาเป็นส่วนประกอบอยู่ ดังนั้นก็ยังต้องรอบคอบระมัดระวังในทุกการทำงานในทุกการตัดสินใจด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของลูกค้าคู่ค้าในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรอบตัวกับคนรอบข้าง กับคนที่เข้ามาแบ่งปันผลประโยชน์ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันเนี่ยก็ดูในลักษณะของเชิงผลประโยชน์ต่างตอบแทนเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่มีเกณฑ์ดีในเรื่องของการที่จะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือมาก มีคนเข้ามาให้ความร่วมไม้ร่วมมือมาก แต่ก็ต้องไม่ลืมด้วยว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเรื่องของผลประโยชน์ต่างตอบแทน ยังค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนอยู่นะคะ รวมถึงในเรื่องของงานหรือโครงการต่างๆเนี่ยที่คุณได้เข้าไปมีส่วนร่วม เขาก็จะมีเงื่อนไขให้คุณต้องทำตามสิ่งที่เขาต้องการนะคะ มันก็จะมีในลักษณะนั้นออกมาด้วยเหมือนกัน แต่โดยภาพรวมแล้วช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยรอรับทรัพย์กันได้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็จะมีโชคลาภจากเรื่องของการที่มีผู้ใหญ่มีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาให้การสนับสนุนเข้ามาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินในเรื่องของโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรต่างๆนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่จะมีโอกาสได้ลาภลอยเป็นเรื่องของการงานเป็นเรื่องของการเงินเข้ามา แต่ลาภลอยในเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะมาจากเรื่องของการงานเป็นหลักก่อนนะคะมาจากเรื่องของการที่คุณไปทำอะไรบางอย่างให้คนอื่นเขาไปทำงานให้คนอื่นเขาแล้วเขาให้เป็นโบนัสแถมท้ายพิเศษกลับมาก็มีโอกาสเป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งเรื่องของโบนัสมันก็จะเป็นอะไรที่นอกเหนือจากสิ่งที่ตกลงกันไว้ในทีแรกด้วยนะคะเรียกว่ายังไงก็เป็นเงินที่ได้แถมท้ายมาพิเศษจากเรื่องของการงานจากเรื่องของการเงินหรือเป็นเรื่องของการที่จะมีคนมาเอื้อเฟื้อจุนเจือให้โอกาสในเรื่องของการงานหรือมีงบประมาณแถมท้ายมาให้ก็จะมีแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานการค้าที่เดือนพฤศจิกายนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะสะพัดค่อนข้างแรงมากนะคะก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้รับในเรื่องของโชคลาภที่มันมาจากการงานค่อนข้างที่จะมีความคล่องตัวมากๆทีเดียว เพียงแต่ในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันมีลักษณะของความที่ยังต้องหมุนเงินกันค่อนข้างชัดเจนมากนะคะ เรียกว่าการเงินเนี่ยเข้าข่ายเป็นพายุมาเลยนะคะทั้งขาเข้าและขาออกดังนั้นก็ขอให้ตั้งหลักให้ดีแล้วก็เตรียมตัวรับมือกันไว้ด้วยนะคะ ส่วนเลขนำโชคก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องคนใกล้ชิดคนที่ดูแลเกื้อกูลกันอยู่ แต่ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็อย่าทุ่มมากเกินไปนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนค่อนข้างที่จะมีทุกขลาภมีเกณฑ์ของความผันผวนในเรื่องของการเงินค่อนข้างมากดังนั้นก็ต้องจับตามองกันนิดหนึ่งนะคะ ส่วนในเรื่องของอุบัติเหตุกับเรื่องที่ต้องระวัง ช่วงเดือนพฤศจิกายนเนื่องจากว่าดาวอังคารดาวของอุบัติเหตุโคจรไปอยู่ในภพมรณะแล้วไปเล็งกับดาวมฤตยูที่อยู่ในภพการเงินด้วยนะคะก็จะทำให้มีเกณฑ์ของอุบัติเหตุที่มันค่อนข้างชัดเจนอยู่ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเกิดทุกคนแต่หมายความว่ามันมีโอกาสเกิดได้ง่ายกว่าปกติดังนั้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็ขอให้พึงระมัดระวังอุบัติเหตุจากเรื่องของความใจร้อนจากเรื่องของความรีบร้อน จากเรื่องของความร้อนอกร้อนใจที่อยากจะรีบเดินทางที่อยากจะรีบเร่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับรถขับราเรื่องของการเดินทางด้วยยานพาหนะทุกรูปแบบนะคะก็ขอให้เน้นความปลอดภัยไว้ก่อน แล้วก็ในเรื่องของการเดินเหินขึ้นลงบันไดก็ดูแลระมัดระวังกันสักนิดนึง เพราะว่าเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะบาดเจ็บถึงกระดูกถึงกล้ามเนื้อถึงฟันได้นะคะระวังจะหกล้มตกบันไดกันบ้างก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้แล้วก็เรื่องของการยกของหนักอะไรพวกนี้ช่วงเดือนพฤศจิกายนก็ดูแลกันสักหน่อยนะคะผิดท่าผิดทางไปก็อาจจะมีอาการบาดเจ็บถึงกล้ามเนื้อมีเรื่องของกระดูกกระเดี่ยวที่มันมีความไม่ค่อยสะดวกตามเข้ามาได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของอุบัติเหตุให้มากสักนิดหนึ่งก็ดีเพราะว่า อุบัติเหตุในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยถ้าเกิดขึ้นแล้วมีโอกาสที่จะเป็นเรื่องใหญ่แล้วเสียหายถึงเรื่องของเงินก้อนใหญ่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าดาวอังคารได้ตำแหน่งเกษตรเล็งกับดาวมฤตยูที่อยู่ในภพการเงิน มีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่จากเรื่องของอุบัติเหตุจากเรื่องที่ไม่คาดคิดได้ดังนั้นก็ขอให้เน้นเรื่องของความปลอดภัยกันให้มากๆนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของ ฟืนไฟไฟไหม้ไฟฟ้าลัดวงจรในเรื่องของระบบไฟต่างๆอันนี้ดูแลกันไว้ด้วยนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ถ้ามันเกิดขึ้นนะคะ นอกจากนี้ก็ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุจากน้ำกันไว้บ้างนะคะเพราะว่าดาวอังคารอยู่ในราศีพิจิกเป็นราศีธาตุน้ำแล้วช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยท่านใดที่จะต้องไปใกล้แหล่งน้ำหรือมีธุระปะปังอะไรที่จะต้องยุ่งเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่มันมีน้ำอันนี้ก็ใส่ใจเรื่องของความปลอดภัยกันให้มากๆสักนิดหนึ่งก็จะดีมากเลยนะคะ นอกจากนี้ก็ระวังในเรื่องของแก๊สหรือในเรื่องของสะเก็ดไฟอะไรไว้บ้างนะคะเพราะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันมีโอกาสเกิดอาการปึ้งปังได้ ถ้ายังไงก็อย่าลืมระวังตรงจุดนั้นกันไว้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันบ้างนะคะเป็นเดือนที่มีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้ทำเยอะนะคะก็อาจจะมีเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอตามมาทีหลังได้หรือมีเรื่องของความเครียดสะสมตามมาทีหลังได้ซึ่งตรงจุดนี้มันจะทำให้เรื่องของภูมิคุ้มกันเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมาได้ด้วยเหมือนกันก็ขอให้ดูแลตรงจุดนี้กันให้มากด้วยระวังในเรื่องของโรคติดต่อที่มันมาตามฤดูกาลนะคะ โรคที่มันเกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจอันนี้ก็ดูกันไว้สักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ระวังโรคที่มันเกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันเรื่องของอาการติดเชื้อต่างๆช่วงเดือนพฤศจิกายนก็ยังต้องดูกันอยู่นะคะ นอกจากนี้ก็ระวังในเรื่องของอาการเจ็บไข้ได้ป่วยแบบฉุกเฉินกระทันหันกันไว้บ้างนะคะท่านใดที่มีโรคประจำตัวอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการความดันเป็นเรื่องของโรคที่มันเกี่ยวกับเลือดเกี่ยวกับลิ่มเลือดต่างๆอะไรพวกนี้ก็ดูกันไว้หน่อยนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะขอให้เน้นดูคนใกล้ชิดคนที่อยู่ในความดูแลให้มากสักนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะเจ็บไข้ไม่สบายหรืออาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆให้คุณต้องไปดูแลรักษาให้คุณต้องเกิดความเป็นห่วงกังวลก็ได้นะคะอันนี้รวมถึงน้องหมาน้องแมวที่ดูแลเหมือนลูกหลานด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักช่วงเดือนตุลาคมการที่มีดาวศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนปัตตนิดาวของความรักมารับตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในภพปัตตนิภพที่ว่าด้วยเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วมากลุ่มกับดาวพุธซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุด้วยเนี่ยก็จะส่งเสริมในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ส่งเสริมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ ยิ่งกับคนไม่โสดคนที่มีครอบครัวแล้วช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย บรรยากาศในบ้านมันค่อนข้างที่จะดูดีทีเดียวนะคะมันจะมีความกลมเกลียวกันมากขึ้นมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากขึ้นช่วยเหลือดูแลกันมากขึ้น เพียงแต่ความที่ช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันมีดาวเกตมาช่วยเสริมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วย มันจะทำให้ไปเกิดพลังที่มากเกินความจำเป็นได้ในบางช่วงบางจังหวะนะคะ มันอาจจะทำให้เรื่องของความคาดหวัง หรือเรื่องของการพูดคุยกันเนี่ยคุยกันแล้วอย่างหนึ่งไปเข้าใจกันอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ หรือคุยกันแล้วความเข้าใจไม่ตรงกัน คุยกันแล้วคาดหวังกันคนละอย่าง มันก็จะมีแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็ขอให้จูนกันสักหน่อย คุยกันให้เยอะๆหน่อย เพราะว่าเป็นเดือนที่ดาวพุธเขาเดินไม่ค่อยสวย เดินเสียตลอดทั้งเดือนนะคะ ก็ดูแลกันสักนิดหนึ่ง มันจะทำให้เรื่องของการพูดการจาเนี่ย เราพูดอย่างหนึ่งพอไปเข้าหูเขา ความหมายมันอาจจะกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ซึ่งตรงจุดนี้ก็ดูแลกันสักนิดหนึ่ง แล้วช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็ระวังจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันในเรื่องของการเงินหรือทรัพย์สินเงินทองกันไปบ้างนะคะ เป็นช่วงที่ผู้ใหญ่ใกล้ตัวหรือว่าลูกหลานคนในครอบครัวเนี่ยอาจจะเข้ามาเป็นประเด็นในเรื่องของการพูดคุยได้นะคะ อาจจะมาทำให้มีเรื่องกระทบกระทั่ง มีเรื่องไม่เข้าใจกันก็ได้ ก็ขอให้ดูตรงจุดนี้กันไว้บ้างนะคะ ส่วนคนโสดช่วงเดือนตุลาคมการที่มีดาวพุธกับดาวศุกร์มากุมกันอยู่ในภพปัตตนิเล็งกับลัคนา จะส่งเสริมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างมากนะคะ ท่านใดที่กำลังมองอยู่ก็มีโอกาสที่จะเจอคนที่ดูแล้วเข้าท่าเข้าทางเข้ามา แล้วก็ดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยเขาจะมาเสริมเสน่ห์ในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ด้วย ถึงแม้ว่าคุณไม่ได้มองหาก็อาจจะมีคนเข้ามาคุยเข้ามาทักทายด้วยก็ได้นะคะ แต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยด้วยความที่มีดาวเกตมาทับลัคนามาเล็งอยู่กับดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ย อันนี้ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าดาวเกตเนี่ยเขาจะไปเสริมพลังให้กับดาวพุธกับดาวศุกร์ มันจะทำให้มองทุกอย่างเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ไปหมดนะคะ มันจะทำให้มองเห็นแต่ด้านดีของสิ่งที่เราต้องการ ดังนั้นก็อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มันจะทำให้มองผิดมองพลาดในระยะยาวได้ แต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนมันก็จะมีอีกเกณฑ์หนึ่งด้วยเหมือนกัน มันจะมีเกณฑ์ของการที่ไม่เป็นไร คบกันวันนี้ก่อน เรื่องของอนาคตค่อยไปว่ากันอีกทีนึง มันก็จะมีเกณฑ์แบบนั้นด้วยเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็ดูกันด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็มีทั้งเกณฑ์ที่คุณจะไปเจอคนที่เขาสามารถที่จะสนับสนุนคุณในเรื่องของหน้าที่การงานได้ เป็นที่พึ่ง เป็นที่ปรึกษา แล้วก็สามารถที่จะมาช่วย support ในเรื่องของการงานของคุณได้นะคะ แต่อีกบางจังหวะก็มีโอกาสที่จะยังไม่เจอตัวจริงนะคะ เป็นแค่ตัวจริงชั่วคราว ก็ยังมีโอกาสที่จะเจอแบบนั้นอยู่นะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กับคนที่เคยรู้จักเก่ากันนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนฝูงคนรู้จักคนที่เคยคุยกันมาก่อนนานแล้ว คนที่เคยโฉบผ่านเดินผ่านกันไปกันมา แต่ไม่เคยทักกันสักที หรือเป็นเรื่องของคนที่อาจจะคุ้นเคยกันเคยทำงานด้วยกันมาก่อน เคยรู้จักมักคุ้นกันมาก่อน พอได้มาคุยกันใหม่แล้วรู้สึกว่าถูกใจ รู้สึกว่าถูกโฉลก รู้สึกว่าคุยกันแล้วเข้าทีดี ก็จะมีแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ขอให้พิจารณาให้ดีๆ แล้วก็เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันจะเป็นเดือนที่มีความเฮงในหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานกับการเงิน แต่มันเป็นความเฮงที่มาพร้อมกับความผันผวนนะคะ เป็นความเฮงที่มาพร้อมกับพายุใหญ่ เรียกว่าสะพัดมากทีเดียว ก็ขอให้เตรียมรับมือตั้งรับกันให้ดีๆด้วยนะคะ มันจะมีเกณฑ์ของการที่การเงินเนี่ยเข้ามากออกมากในช่วงเดือนพฤศจิกายน แต่มันจะมีเกณฑ์ดีตรงที่ว่าสิ่งไหนที่อยากจะทำจะได้ทำ การงานมีความชัดเจนในเรื่องของการเดินหน้านะคะ ต้องการที่จะเดินหน้าไปในทิศทางไหนแบบไหนยังไง มันมีความชัดเจนแล้วนะคะ สิ่งต่างๆที่เคยคิดไว้อยากจะทำแล้วยังไม่ได้ทำตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป มันจะได้ทำนะคะ จะได้เดินหน้าตามที่ต้องการ ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คิดในทุกสิ่งที่มุ่งหวัง ในทุกสิ่งที่ลงมือทำนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะคะ บุญรักษาค่ะ
ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ID ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ @992UTKCY หรือจะสแกน QR Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ